ไป เกมเริ่มแล้ว
อืมอืมอืม
เอปะ
เอ พี่อย่าวอว่าว
เอยดูตรงทีหน่อย
ต้นไม้แล้วกูอยู่คนเดียวไงในไซต์อ่ะ
เชียชิบหายละแป๊บนึง มาแล้ว เข้ามาแล้วบิ๊ก กูซ้อนไม่ทันนะ วางแล้ววางแล้ว หลังเพียบเลยหลังเพียบเลยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
กูหลบ อยู่กูไม่มีเลือด
One enemy remaining.
โอ้กูหัวแตกไปแล้ว ยิงเลยยิงเลยเพื่อน
Last player standing.
โอ้โหเลน่าแม่งเบ็ด
Cutting their vision.
รออะ เฮ้ยอะไรอ่ะ อันนี้แปลกมากเล่นแปลก ไอ้เหี้ยช้ามาก
แปลกนะ กูว่าแปลกๆนะ
ไอเลน่าช้ามากช้าแล้วแบบเล่นแปลกด้วย
ไม่ตัวใหม่เนี่ย
Reyna, time to hunt.
หัวสี่นี่กูว่าแปลกๆนะ
ไม่นะไม่รอดูก่อนรอดูกันรอดูกันใจเย็น ซื้อทำไมล่ะ เจเลน่าเล่นแปลกจริงไม่เลน่าเล่นแปลกเว้ย
นี่มันโง่เออเฮน่ามันโง่
คือมันไม่ยอม peek เว้ยคือมันลูกตาแล้วแบบมันไม่ยอม peek เว้ย มันลูกตาแล้วแบบมันแบบมันแง้มนิดเดียวอ่ะ
ไม่เข้าใจ มันโง่
คือมันจะไปอยู่ตรงไหนได้วะในเมื่อแบบว่า ช่างมันแล้วดูมันซื้อปืน ซื้อคนเดียวอะ
ไม่ซื้อกู save
ไม่มัน save กันหมดเว้ยมึง tab ดูดิ
ไม่ใช้อะไรทั้งนั้นอ่ะ ใช้แค่ฮิว
บิ๊ก
spike drop กลาง
ใช่ต้องมาต้องมา
Reloading. Spike down. Attacker spawn.
โห เดี๋ยวเราออกมาทำไมวะ บิ๊กมาหน่อยบิ๊ก
มึง
Reloading.
อีกสองตัวอยู่นี่อีกสองตัวอยู่นี่อีกสองตัวอยู่นี่ เร็ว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 
Wall raised.
แม่ง
มีโกด
One enemy remaining.
งั้นแสดงว่าอยู่ตรงนี้แสดงว่าอยู่ตรงนี้ตัวนึง ระวังมันโอเมนนะ ล็อกดีๆล็อกดีๆล็อกดีๆ โอเคแสดงว่ามันออม เฮ้ยมันคุ้มกลายเป็นคุ้มเฉยไม่มัน
จะตัดได้หมดเลยเหรอวะ
save เว้ย ฝั่งนู้นมัน save เว้ยมันซื้อแค่คนสองคนเอง
ว่าไอ้เหี้ยซื้อแค่คนเดียว
ไอ้บิ๊กมี ghost ปะอ๋อไม่ต้องหรอก
หึ เอาเปล่า
ไม่ save มึง
กู save เหมือนเดิมอะไม่ซื้อมัน
ไม่กูต้องซื้อเว้ย ไอ้เหี้ย
มึงซื้อเกาะหนึ่งไว้ก็ได้มั้งเงิน4,000
ไม่เอาอะ eco
มึง warp ก่อนที่มึงจะไอ้นี่
อุ้ยเลน่าแปลกจริง ไอ้บิ๊ก เลน่าลากสี่เลย
ไม่รู้
One enemy remaining.
ไม่เลน่ามันแปลกจริงอันนี้กูต้องซื้อละแต่เลน่าแปลกจริง ไม่ใช่แล้วบิ๊ก
Much as this world hurt me,
อืม
it's mine.
Does anyone have funds?
I will kill to defend.
ที่ไหนเนี่ยกูต้องซื้อวะเนี่ย
ซื้อเต็มนะ
มีปืนอยู่วะเนี่ย
โยนทิ้งไปเลย
ปืนหมาอีกไอ้เหี้ย
มันต้องซื้ออะต้องซื้อ ฝั่งนู้นจนเยอะซื้อไป กูว่าแปลกจริง
อี
กูว่าเลน่าแปลก
ตายแล้วนะ น่าจะมาเอ รอดูใช่ไหมเนี่ย
One enemy remaining.
โอเมนอยู่เนี่ย อยู่หน้ากู
โอเมนเจ็บ105
เท่าไหร่นะ
105
โห คมจัด
Take aim, then fire. Let's not complicate matters.
เลน่าแม่งตอนแรกทำไมลาวปืนพกมันยิงแปลกจังวะ
ปืน
ไอ้เราอะไร
Reloading.
ไอ้เล น่ามันเปิดแฮกปิดแฮกเปล่าวะเริ่มงงแล้ว
Gun here. Embarrassing. Reloading.
You want to play? Let's play.
มัน need healing แต่มันยิงได้นะ ไม่ต้องไปเดี๋ยวให้มันมา เอ้กูจะล็อกทางไหนดีวะ
Healing you.
ไอ้เหี้ย C โล่งเลยเดี๋ยว
ซีอะดิ
ก็เพื่อนกูไป C แล้วมันวิ่งมาจาก C ไอ้สัตว์
วิ่งมาเอาที่อยู่
เอ้ยเอ้ย B B B มีโอกาสอยู่ B มีโอกาสอยู่ กูไป C นะบิ๊ก
อืมไปเลย
เฮ้ย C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  มาน้อง
ซีครับรอเฮียอะไร
Spike planted.
ยิงไม่โทษ ตัวนึง บิ๊กปืนอ่ะไม่ยิงเหรอ
Here.
One enemy remaining.
ไม่เห็นไม่เห็น โอ้ย ชุบเลยชุบเลย ไม่ต้องเอ้ยไม่ใช่ไม่ชุบไม่ชุบไม่ชุบ
ไม่มีชุบ
skin นะ skin นะเก็บมาให้หน่อย
ถืออยู่
ใช่ skin นะ
เดี๋ยววะเนี่ยเหรอ
นั่นแหละเออ
แสง
มันต้องที่หนึ่งไง
Reloading.
ขอมา
I can buy for you.
วิ่งยิงเขาหัว <laughs> สามหัว
เออเกินไปอ่ะ คอมเกินอะไรเลย ยิงไปได้ไง
อุ๊ย
Spike down A.
เออแม่นจริง กิโลเที่ยเลย
One enemy remaining.
Trust me, they will make mistakes. When
What you
ซื้อเองเลยมี 4,000
อืม
มี 9,000ไม่ใช่
อืม
4,000
ดูแล้ว
รวยสุดจัด
B
เพื่อนล็อกอยู่อะดิ ไม่แน่มันมาซีอ่ะกูต้องยืนก่อน
Smoke B smoke B
ไม่แน่ไม่แน่ ไม่ได้ยินเสียง
เออ
กูไม่ได้ยินเสียง sorry ว่ะ
Spike planted. Last player standing.
เว้ย
ป่วนจัดเลยว่ะ
แม่งแฟด2 ที 3 ทีเหี้ย เฮ้ยแฟดบ่อยจังเลย
Reloading.
เบอร์เมีย
อยากได้ไปเอาไอ้เหี้ย เลยเธอะไอ้สัส
The fuck
ระวังที โอเค เข้าบีแน่นอน เฮ้ย เปิดประตูบิ๊ก
ยังไม่เข้า
Last player standing.
โอ้
ห่วย โอ้ยยิงไม่โดน ไม่ร้อน
It seems these strangers want me dead.
แม่งน่าจะเปิดเลน่าแม่งน่าจะเปิดไมค์แล้วก็บอกว่า skin skin เฮ่เฮ่เฮ่แน่นอนอะ สภาพเนี้ย กูปิดไมค์ไว้เอ้ยกูปิดเสียงปิดหูไว้ จริงๆก็อยากสื่อสารนะ ไอ้เหี้ยแต่คือแบบ เจออะไรแบบนี้แล้วแม่งแบบว่าไม่ค่อยอยากจะไอ้นี่เท่าไหร่ไม่ค่อยอยากจะ เล่นเลย เพื่ออะไรวะนะทำอะไรกันอะ
เหี้ยเลน่าอีกแล้ว ใช่แล้วกูว่าไอ้เหี้ยตัวใหม่เนี่ยมีของ
เงียบก่อนเงียบก่อน โอ้โห ไม่นะตัวใหม่เฉยๆเลยนะกูว่า smurf ว่าตัวใหม่ smurf เลย
วิ่งยิงกูเลยนะ
ฟุกไงกูก็ยังวิ่งยิงเลย <laughs> ไป
Let them try to get
บางช็อตอะ
ไม่ใช่วิ่งยิงแบบนั้นนะคือ กูแอบตรงไหนมันรู้ทุกจุดเลยนะ
ฮะมันมุมเช็คหรือเปล่าไอ้ตรงเนี้ยมุมเช็คนะเนี่ย
ไม่ได้จุดเช็คด้วยนะ ไม่เคยเล่นตรงนั้นด้วยนะ
มันเห็นมึง 2-3 รอบหรือเปล่าเพราะเลน่ามันเดินดันตลอดอะ คือบางทีอะ สมมุติว่าเวลาเล่นอะบางทีเราก็อยากจะเข้าบีนึกออกปะ มันก็ต้องเช็คตรงนี้อยู่แล้ว อันนี้คือปกติ มันไม่ควรยืนอยู่ตรงนั้นอะมันไม่ใช่มุมนี้มันเป็นมุมเช็คเว้ย อันนี้กูพูดแบบไม่ได้เข้าข้างมันนะอันนี้เรื่องจริงมุมเช็คจริงเพราะว่าเวลากูเล่นฝ่ายบุกอะกูเช็คตรงนั้นทุกรอบเลย บางที
ยังตัวไม่เปิด
มึงไม่ได้ยินเสียง มาแล้วน่ะ ระวัง มันใบ มาแล้วประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว ฝั่งนี้
One left.
อีกตัวอีกตัวอีกตัว
Spike down A.
ไปนะ3 2 1ที่กูบอกว่าอีกตัวคือกูรู้เว้ย เสียง
They think they're so scum here.
เหี้ยมันจะจบอยู่แล้วกูยังไม่ได้สักคน
มึงต้องเล่นท้ายๆอ่ะไอ้บิ๊ก อันนี้ยังไม่ล้านลาวนี่
ยัง ลากที่สี่
กูเบรกสโมกได้5 คน
เฮียฆ่าคนในสเปกเตอร์สามตั้ว
เมื่อกี มันไม่เมื่อกี้มันอยู่ที5 คน 5 คนเลย มาบิ๊กมาที่กู ช่วยด้วย
ถอนมาเลยถอนมาเลย
ไม่ถอนไม่ถอน
รอ retake
มาแล้ว ไอ้เหี้ย69 40เจ็บหมดไม่ถอนไม่ถอนอย่างที่บอกคือมุมนั้นกูยังไม่เคยเล่นกับ ทีมนู้น มันไม่มี skill ไอ้นี่ ด้วย
You will not kill my ally. Feeling sight.
ขวาบิ๊ก ตรงนั้นแหละ ตรงนั้นนะเพียบเลยไม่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  ถอยละ
Spike planted.
เหี้ยแชมเบอร์มันต้องติ่มตาม step เลย เหี้ยเซ็งว่ะ คือมันเล่น off อะมันต้องค่อยๆเล่นอะ เฮ้ยเลน่ามันไม่เข้าสักทีวะ อ๋อมันเลือด30ไอ้แชมเบอร์มันไม่เช็คให้อะ
One enemy remaining.
โอเค ผมอยู่มันเสียชุบ ตาหน้ามึงตายช้าๆหน่อย กูรูดไป2แล้วแต่มันชุบ1ไงเท่ากับเทรด1แต่ว่าเอาจริงๆนะ กูยิงเลน่า40แล้วก็เสก69
Last round in the half.
เกือบรูดไป3อ่ะมันยืนซ้อนกัน มันนั่งตัวนึงเอาจริงก็ไม่ไหวหรอก อย่างที่บอกมุมนั้นยังไม่เคยเล่น ตอนนี้กูมีอันตีอยู่ วาร์ปได้ ถ้ามึงจะวอลมึงรีบวอลเว้ยถ้าวอลแตกก็บอกกูเดี๋ยวกู smoke เพราะว่ากูเสีย smoke ตรงนั้นไปลูกฟรีๆเลย ไอ้เหี้ยแชมเบอร์หลุดปะนะ
โยนสไปร์ไปแล้วไม่เห็น
แชมเบอร์หลุด
เต็มเลยเฮีย
ใช่เหรอ มันจะไปบีนะ อะไร เขาเฮ้ยประตูเปิดบิ๊ก ประตูเปิด ชิบหายแล้วกูว่ามันเข้าบีว่ะเข้าบีไปแล้ว
ไปเลยไปเลย
Spike planted.
ชุบเพื่อนอะชุบเพื่อน
ยังไงนะวะ
ไม่ได้อะ โอเคชุบกูก็ได้ ไม่ภาพเลยเฮีย
Your duty is
มันออฟมันออฟ
Last player standing.
โอ้ไม่มีภาพเลยแชมเบอร์หลุด เจ๊ง <laughs> รีคอนเน็ก รีทำที่ไหนตอนนี้
ไม่มันด่ามึงอะ
You want to play? Let's play.
อะไร
มันด่ามึงอะ มันด่ามึงทำไมไม่ชุบเลน่า ก็ดูมันตายมันตายตรงเนี้ย มันตายตรงเนี้ย
Switching sides.
มันตายตรงเนี้ย มันบอกทำไมมึงไม่ชุบมึง
One bullet per enemy.
มึงไม่ชุบมัน
That should be enough, yes?
เรื่องของมัน
แต่มึงอยู่ตรงนี้มึงอยู่ตรงนี้ ใช่ปะ มึงอยู่ตรงนี้ใช่ปะ มึงอยู่ตรงนี้ใช่ปะ
เออคุณลงนะ
อยู่ตรงนี้ก็กูใช่ปะ แล้วมันตายที่ตรงข้ามกับมึงก็คือตรงนี้ถูกปะแล้วมันวางบี
อืม อยากเล่นเล่นไปกูไม่วาง
เออแล้วมันก็บอกว่าทำไมไม่ชุบเลน่า กูก็เลยถามมันว่าชุบเลน่ายังไง
Reload.
how มันบอกว่ามึงก็เดินไป flank ดิ เท่านี้ก็ชุบเลน่าได้ละมันบอกเงี้ย มันบอกทำไมไม่เดินไป flank อะ มึงก็แค่อ้อมจาก C อะ ไม่ใช่มึงก็แค่อ้อมจาก A อะมันประมาณนั้น
ของมึง ไม่วาง
โคตรทุเรศอะ
หาเยอะกูก็ไม่วาง
แม่งปัญหาเยอะจริง เหี้ย
เข้าไปนะ
ไปเลยบิ๊ก เฮ้ยมามีตัวหลังมา
เออกูทำเสียงอยู่ ว่าโยนเนี่ยอะดิ
One enemy remaining.
กูได้ยินเสียงเสกแฟง
อยู่นี่เช็คอยู่นี่
ใช่เหรอ
เช็คอยู่บี
ไหนก็กูเดินมาแล้ว
บีอยู่ซี
สี่เฮียแล้ว
ตรงหลังวอกูอะหลังวอกูอะ
หลังวอก็เฮียแล้วก็กูเดินมาจากทางนั้นเนี่ยกูเดินมาจากทางนี้เอ้า
ไม่เสียงกูบอกอยู่หลังวอ
ไอ้เฮียกูเดินมาจากทางนี้แล้วมันมาจากไหน ก็กูเดินมาจากตรงนี้
Reloading. These new friends of ours are not too friendly.
กูเดินมาจากตรงนั้นบิ๊ก
โดนมันยิงจากหลังวอ
ก็กูเดินมาจากตรงนั้นกูก็งงกูก็เช็คหลังวอให้เนี่ย
มึง งัดหัว
รอบสองอ่ะกูเจอมันก็รอบที่กูยิงอ่ะ อย่าไปวางให้แม่งทิ้งสายเสีย มีการบอกมึงด้วยว่าทำไมไม่ชุบไม่ชุบเหี้ยอะไร ข้างในมีตุ๊กตาเลย มีข้างในมีตุ๊กตาเลย เนี่ย หันมาดิ
Enemy A. I don't think so.
โอ้ยกูก็ไม่เก็บ เล่นไป เล่นไป
One enemy remaining.
เฮ้ยเหี้ยยิงไม่ตาย เจ๋งมันซื้อไอ้นี่ไป
Alas, they are dead.
ซื้
The city needs me.
อโกดอะ ที่
I can't be away for long.
เฮ้ยทำไมมันมีโกดวะเงินมัน 4,200 ได้ไงอะมันเก็บมาจากเพื่อนเหรอหรือว่าอะไร save ดีกว่า
In we go.
นี่เกมเริ่มแล้ว
อืมก็ save ไง ก็ไม่ขยับ
I have the spike.
วางได้ ปืนเลน่าอยู่ตรงนี้นะปืนเลน่า
ตายแล้วตายแล้วกู ตายแล้ว
Spike down B.
Adios. My ult ready.
มันไปเล่นตรงสโมกกูเฉย แล้วดูอีกตัวหนึ่งดูอีกตัวหนึ่งดูอีกตัวหนึ่ง เพื่อนคอบี
ก็แล้วแต่กูก็โยนกูก็บอกแล้วกูโยนกูไม่สน
แล้วมาทางเดียวกันอีก
แต่พอคิดกูก็โยน
มาทางเดียวกันอีกเวนไงเวนเอ้ย เวลาเหลือเยอะไม่ต้องรีบหรอก ไม่ได้ใส่ไฟให้มึงเกลียดทีมนะเว้ย แต่แม่งทุเรศจริง
One enemy remaining.
I have the spike.
30 seconds left.
โอ้แล้วมึงวางงี้
Last player standing.
ว่าแล้ว ไอ้เหี้ยวาง ก็เลน่าแม่งไม่ล็อกให้ด้วยแม่งไปล็อกตรงนู้นแล้วก็มุมนั้นก็คือถ้าโดนยิงมาก็ไม่เห็นอยู่ดี ระยำจัด
I will hold up the sky.
อะไรวะเนี่ย เอ๊ะอยากเล่นก็เล่น
ระวัง อุ้ย
Standing. One enemy remaining.
แม่งเช็คเฉยบิ๊ก บิ๊ก
Your duty is not over.
บิ๊ก80 บิ๊กตรงนี้
Of course.
ตรงนี้ นั่นแหละ80งัดเลย
Quit your tiptoeing. They're all dead.
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่มามันได้ชุบแน่ๆเลย
เนี่ย
ไหนมึง
มันพิมพ์แล้วน่ะนั่นแหละมันพิมพ์แล้วแหละ ทำไมไม่ฮิวกูนั่นน่ะ อะไรนะ ทำไม ทำไมไม่ฮิว ขากูเจ็บ
There.
ขาเจ็บเหรอ มันบอกว่าทำไมไม่ฮิวขามันเจ็บไอ้เหี้ยอะไรของมันไม่รู้ ไม่เข้าใจเหมือนกัน
Spike down A.
เฮ้ยมันมีอะไรตั้งแต่
เพื่อนกูเมื่อไหร่จะมา
One enemy remaining.
แม่งเปิดไอ้นี่อยู่
Match point.
เกือบ
Let's finish this already.
กูนะ
ไม่ใช่ มันเปิด เลน่ามันเปิดอันติไงมันก็เลยยิงได้ มันลั่นเร็วไงกระสุนมันลั่นเร็วมึงก็เลยยิงเทรดมันไม่ได้ ขอปืนมาพี่อ๋อมีตังค์อยู่
Yeah.
เกมนี้จบไวเกมนี้จบไวอยู่ เสมอพีเอสเสมอไปเฮีย ไม่รู้เสมอเปล่าน่าจะเด็กหน่อย ไม่น่าเสมอหรอกน่าจะเด็กหน่อย
Inside.
วางเลย วางเลยเพื่อน หายแล้ว โดนไอ้นี่โดนไอ้นี่ โดนดิสห้ามยิง
Enemy B.
Enemy remaining.
กูเองกูเอง
Attackers win.
ตัด เฮ้ย นาที มันก็ขึ้นขึ้นลงลง Silver 3 Gold 1เนี่ยไอ้เหี้ย Gold 1 Gold 2กูก็วนอยู่แถวเนี้ยไอ้เหี้ยเกม